แม่ลำเพย แม่ราตรี กับคุณแม่รัตนานะครับ กับคุณศักดา เขาภูมิน เง่าภูมินนี่เง่าพรหมินใช่ไหมพ่อใช่ไหมแม่นะนะครับแม่ลำเพยเง่าพรหมินแม่ราตรีชาติศักดิ์นะครับคุณพ่อสุรพล ถึงเพียงพันนะครับแล้วก็คุณพ่อหลิน เง่าพรหมินนะครับรวมสี่ท่านนะครับทำ อ่าเป็นมีโรงทานหมี่กะทิด้วยนะครับหลังจากที่คุณแม่คุณพ่อนะครับได้ถวายน้ำและเครื่องดื่มนะครับให้กับพระคุณเจ้านะครับจำนวนยี่สิบห้าเอ่อสองร้อยห้าสิบชุดนะครับก็มีโรงทานหมี่ด้วยนะครับนะก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานของคุณพ่อคุณแม่นะครับแม่ลำเพยแม่ราตรีคุณพ่อสุรพลแล้วก็คุณพ่อลินนะครับคุณพ่อลินนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนะก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับโรงทาน ทุกโรงทานนะครับที่ร่วมจิตร่วมใจนะครับมาร่วมในงานวัดป่าแสงทองนะครับ
ป้าแตนยายบ้านเห็นตัวโสดเห็นแต่ยูทูบจ้า ค่ะ ผู้งามขึ้นไป แม่เห็นแต่อยู่ในยูทูบเบอร์
โรงทานแม่อุดมนะครับโสภาคำพร้อมครอบครัวนะครับโรงทานนาง นิพวรรณสังทองพร้อมครอบครัวนะครับเป็นโรงทานขนมครกนะครับพร้อมน้ำชาเขียวนะครับ นะ ก็สามารถเข้ารับบริการได้เลยนะครับนะขนมครกอร่อยอร่อย จิโกอยู่ไหนเนาะอยากกินขนมครกได้จิโก จิโกหายไปใส่แต่จิโกเลย ไม่ยกมือขึ้นไม่แสดงสัญลักษณ์เลยอยู่ไหนเนาะ บ่แม่นถือกล้องคอยไปล่มใส่ละบ่ นะโรงทานแม่ธนัชพรศรีสวัยนะครับอ่านแล้วเนาะโรงทานข้าวจี่นะครับ แล้วก็แม่ต้อยสัญจรและแม่สวัสดิ์กมลละครนะครับโรงทานข้าวจี่ นะครับโรงทานแม่รจนาน้อยชนะพร้อมครอบครัวนะครับถวายน้ำเอ็มร้อยยี่สิบห้าแพ็คน้ำดื่มหกแพ็ค พร้อมปัจจัยห้าร้อยบาทให้กับพระคุณเจ้าสาธุอนุโมทนาสาธุ พ่อพิทักษ์ทัพอาสานะครับถวายน้ำอ้อยสดแด่พระคุณเจ้าสองร้อยขวดนะครับโรงทานวาปีการยางนะครับโรงทานน้ำดื่ม พ่อนาวาแม่ละเอียดโรงทานน้ำหวานนะครับ โรงทานผู้ช่วย ผู้ช่วยเสมานะครับภูคาพาณิชย์นะครับโรงทานข้าวผัดนะครับโรงทานข้าวผัด นะครับแล้วก็โรงทานพระอาจารย์สมร บ้าน เชียงเชียงแหวนะครับบ้านเชียงแหวกับเชียงแหวนะครับนะโรงทานตำเมี่ยงว้ายตำเมี่ยงตัวเดียวว่าเป็นตำบังฮงบ่แม่นเนาะ อ๋อ ทั้งตำเมี่ยงทั้งตำบังฮงบ่เดี๋ยวโอ้ยเอาทองสิได้ใส่เนาะบัดนี้ สิแบ่งทองออกเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ นะโคกแรกให้ผมนะพ่อเด้อ โคกแรกให้พิธีกรรอๆนี่เด้อซิมมังกรหมู่นะเพิ่นว่าสีแซ่บแท้ก็ต้องโคกแรกอะแซ่บก่อนหมู่ นะเพิ่นสิใส่ใจก่อนโคกแรกโคกต่อไปเพิ่นสิตำไปเรื่อยๆตำไปเรื่อยๆอ่า อ่าวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับโรงทาน นะครับของพระอาจารย์นะครับสมรบ้าน เชียงแหวนะครับโรงทานตำเมี่ยงและส้มตำนะครับ โรงทานแม่มะลิ นามวงศานะครับบ้านดอนแก้วโรงทานขนมจีนน้ำยานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานข้าว ขนมจีนน้ำยานะครับโรงทานคุณสุริยาปุราโสนะครับบ้านคำ คำเล่านะครับบ้านคำเล่านะครับโรงทานข้าวจี นะครับโรงทานผู้ใหญ่ วิชัยบ้านโนนเห็นนะครับโรงทานกาแฟนะครับสำหรับคอกาแฟไม่ควรพลาดนะครับนะ โรงทานหลวงพ่อปูลีนะครับบ้านพันดอน โรงทานตำเมี่ยงอินทผลัม เป็นจังไดบ้าน ตำเมี่ยงอินทผลัม เอามาอินทผลัมมาตำเมี่ยงบ่พอ อยู่หม่องใดเนาะยกมือให้เห็นเนี่ย โรงทานตำเมี่ยงอินทผลัมนะ อยู่แจใดพ่อ อยู่ทั้งพุ่นบ่อยู่ทั้งห้องพุ่นบ่ ตำแล้วบ่ครับโรงทานตำเมี่ยงอินทผลัมเนี่ย ห่วยเพิ่งได้ยินนะครับเนี่ยมองแรกเลยที่ได้ยินเนี่ย แสดงว่าตำเมี่ยงกับอินทผลัมสดเลยเนาะนะครับอินทผลัมนะครับโอ้ แสดงว่าใจบุญใจกุศลได้เลยครับที่เอาอินทผลัมมาให้ได้กินเนี่ยนะครับนะอินทผลัมก็จะเป็นผลไม้ที่ มีรสชาติหวานนะครับหวานหวานมากนะครับส่วนท่านใดที่รักสุขภาพก็ทานให้พอเหมาะนะครับอย่าทานเยอะนะครับ นะ อ่าขอบคุณขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานนะครับตำเมี่ยงกับอินทผลัมนะครับ ของหอดใส่แล้วเมื่อกี้นี่เปิดไปเปิดมาเฮียเลย บ่ต้องมากป่ะพ่อผมว่าอยู่ อืมอืมครับพ่อขอบคุณครับ นะครับ โอ้โรงทานไอศกรีมก็มีป่ะพ่อ ทางโน้นมีไอศกรีมป่ะ
ผู้ใดวะ
มีโรงทานไอศกรีมด้วย นะครับอ่านยังไม่ถึงเนาะเมื่อกี้นะครับน่าจะอ่านไปไม่ถึงนะครับ อ่า ส่วนแม่บ้านท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตะกร้อไอตะกร้าสารนะครับเป็นกลุ่มแม่บ้านจากอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับไปที่ ทำบุญตรงไหนครับ โรงทานก๋วยเตี๋ยวบ่ ทำบุญโรงทานผมใช่ไหมหรือว่าทำบุญกับทางวัด อ๋อทางวัดทำต่างหากขอบคุณแม่น้อยนะครับแม่น้อยอุดรนะครับนะสกิจข่าวเก้านะครับร่วมทำบุญโรงทานก๋วยเตี๋ยวสมพรปากของลุงพลป้าแตนห้าร้อยบาทสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับนะขอให้แม่น้อยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับส่วนทำทางวัดบอกแม่น้อยบอกเดี๋ยวทำต่างหากนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับแม่น้อยนะครับ สกิจข่าวเก้านะครับฝากติดตามด้วยเด้อช่อง YouTube นะครับแม่น้อยนะครับเป็นคนอุดรธานีของเราเองนะครับ อ่า
โทษนะคะ โทษนะคะ โทษนะ โทษนะ โทษนะคะ อุ้ย โทษ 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 โทษ
ลูกจับให้ลูกนี่
โทษค่ะ โทษค่ะ โทษนะคะ โทษจ้ะ โทษจ้ะลูก
ครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับแม่ครัวนะครับของวัดป่าแสงทองนะครับแล้วก็
จ้าจ้าขอบคุณค่ะแม่แป๊บนึง
สุภาพบุรุษนะครับชายฉกรรจ์นะครับที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้ขึ้นไป ยกสำรับกับข้าวนะครับของพระคุณเจ้านะครับบนศาลาการประเรียนนะครับลงมาเพื่อที่จะนะครับ
โอเคค่ะ เอฟซี
ทำความสะอาดแล้วก็จัดเตรียมสถานที่ให้กับพระคุณเจ้านะครับได้ลงปฏิโมกข์กันนะครับนะ
อยู่มุมนี้แล้วกันเนาะ เอฟ ซีอยู่มุมนี้นะคะ ค่ะ
ก็ ถ้าท่านใดที่ได้ยินแล้วนะครับก็รบกวนนะครับสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็แม่ครัวนะของทางวัดป่าแสงทองนะครับได้ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนะครับเก็บสำรับ นะครับอาหารต่างๆนะครับลงมาที่ครัวนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ของพ่ออะไรนะครับ พ่อวิชัยโพสีทองนะครับโรงทานไอศครีมนะครับหนึ่งถัง สาธุอนุโมทนาสาธุกับนะครับผู้ช่วยวิชัยนะครับพ่อสีทองนะครับโรงทานไอศครีมอร่อยอร่อย
กาแฟค่ะ กาแฟนะคะใครอยากดื่มกาแฟค่ะ กาแฟโกโก้นะคะ โกโก้อยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง
ใส่แบบพริกกันไหลไปเลยใส่แบบพริกกันไหล ใส่หลายเลยแบบพริกอ่ะพริกก็เผ็ดพริกก็เผ็ด ครับ ไปไปลง พระเจ้าใส่แก่แล้ว มีมาน้ำไหลอยู่บุตร หน่อยมีมีมาน้ำไหลอยู่แก่ แซ่บปะ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บเด้อ
เดี๋ยว ใช่ค่ะจะได้ขึ้นไป
ขายดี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 เด้อ
ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาทักทายนะครับให้กำลังใจนะครับ ก็ ขออนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับที่เดินทางมาที่วัดป่าแสงทองนะครับร่วมทำบุญนะครับด้วยกันนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ นางวรดาแก้ว อามาตนะครับพร้อมครอบครัวนะครับโรงทานน้ำหวานนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับโรงทานนาง คุณแม่เนาะเรียกคุณแม่ได้เนาะนางวรดานะครับหรือ คุณแม่วรดาแก้วอามาตนะครับพร้อมครอบครัวนะครับเป็นโรงทานน้ำหวานนะครับ นะ แล้วก็โรงทานนายพีร รพีพัฒน์ เง่าพรหมินโอ้ตระกูลใหญ่บ่ครับนี่ ป้าเราใจบุญใจท่าน ใจบุญสุนท่านกันเบิดนะครับตระกูลนี่เนาะ น่าจะเป็นตระกูลใหญ่เนาะ นะครับมีโรงทานของคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เอ่ยชื่อตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับนะคุณแม่ลำเพยนะครับเง่าพรหมนินนะครับอาจจะเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นเนาะ นะครับ อ่าหรือ อ่าคุณด้วงนะครับชื่อเล่นเนาะแม่สมจิตถิ่นเมืองปักนะครับน้ำดื่มหกแพ็คนะครับถวายพระพระคุณเจ้านะครับสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับนะคุณพ่อชาญ ท่าน ท่านวาปีนะครับถ้าอ่านผิดขอไปนะครับนะหรือว่ากำวาปีเนาะ อ่ะนะ ถำใช่ไหมครับแม่ขอบคุณครับคุณพ่อ ถำวาปีนะพ่อชาญถำวาปีนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับน้ำดื่มหกแพ็คนะครับถวายพระคุณเจ้าขออนุโมทนาสาธุกับ คุณพ่อชาญนะครับถำวาปีด้วยนะครับ คุณครูบุญเรืองรัตนพรหมนะครับพร้อมครอบครัวนะครับคุณจันเพน ทำบุญมานะครับคุณ ธัญญพัฒน์นะครับธัญญพัฒน์รัตนพรหมนะครับคุณประจวบ วรรณพรหมวรรณพรามหรือวรรณพรหมเนี่ย วรรณพรามนะครับวรรณพรามขออภัยนะครับคุณแม่บุปผาวรรณพรามนะครับนะ อันนี้นะครับถวายปัจจัยห้าร้อยบาทพร้อมน้ำดื่มสิบสองแพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับรวมด้วยนะครับบริษัท กอพิกุลทองโลจิสติกนะครับโลจิสติกนะครับจำกัดนะครับร่วมบุญนะครับ สองพัน บาทพร้อมหม่อมบุญตานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับบริษัทกอพิกุลทองโลจิสติกจำกัดนะครับ คุณครูรัตนามงคลแสนพร้อมครอบครัวนะครับน้ำดื่มสิบแพ็คถวายพระคุณเจ้าขออนุโมทนาสาธุนะครับ คุณพ่อสุนทรพรหมสาลีพร้อมครอบครัวแม่กองศรีศรีสุขนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับน้ำดื่มสิบห้าแพ็คนะครับสปอนเซอร์อีกห้าลังนะครับอิชิตันสองลังนะครับน้ำอารมณ์อีกสี่แพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุ รวมด้วยเช่นกันนะครับ โรงทาน หนา หนาเพชรศรีใช่ไหมครับ หนาเพชรศรีนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับโรงทานแม่นารีแม่แมวนะครับบ้าน คำว่าทองนะครับหมู่เจ็ดนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานด้วยนะครับ เพิ่นเขียนวัดจังหน่อยนะพ่อเนาะอ่านผิดอ่านถือบ่ว่ากันนะพ่อเนาะ <laughs> โรงทานแม่หนาใช่ไหม แม่หนาเพชรศรีนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับแม่โอ้ยลืมเงยหน้าเพิ่นแม่ ครับโอ้ หน้าตาเพิ่นอิ่มบุญตัวแม่ โอ้สิมา สิมาแข่งแม่ได้ให้ก๋วยเตี๋ยวผมเห็นตะปุ่นได้ผม <laughs> ผมเห็นตะปุ่นแม่ลองมาชิมมึงเลยเด้อผมก็จะชิมของแม่ขึ้นกัน นะ
แม่อย่าอยู่ใกล้หนูนะเดี๋ยวหนู หนูเหวี่ยงนะหนูวัยรุ่นนะ
อ่า แม่ภาวินีคำวิเศษพร้อมครอบครัวนะครับนำน้ำดื่มและเครื่องดื่มมาถวายพระคุณเจ้าสิบชุดนะครับขออนุโมทนาสาธุรวมด้วยนะครับ แม่เดือนเนตรพรหมนะครับ นำน้ำดื่มและสปอนเซอร์นะครับเครื่องดื่ม มาถวายพระคุณเจ้าจำนวนห้าแพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับครอบครัวแม่ชนัทพรนะครับศรีสวัยนะครับแม่ต้อยนำ ได้นำขนมเทียนนะครับขนมเทียนขนมแก้วนะครับมาถวายพระคุณเจ้านะครับฉันเพลด้วยขออนุโมทนาสาธุนะครับนะแล้วก็คณะครูนะครับโรงเรียนบ้านหนองแสงนะครับนำน้ำดื่มมาถวายพระคุณเจ้ายี่สิบสี่แพ็คนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับร่วมด้วยนะครับโรงทานแม่ถนอมแม่เจรียมนะครับแม่นก แม่เจียมบ่อ่าโรงทานแม่ถนอมแม่เจียมนะครับแม่นกโรงทานน้ำชาและกาแฟนะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับโรงทานหลวงพ่ออ่าของหลวงปู่หลวงปู่ลี หลวงปู่ลีบ้าน พันดอนนะครับโรงทานตำเมี่ยงอินทผลัมยังบ่ทันมานะพ่อเนาะ อ่าเดี๋ยวเพิ่นก็มาเพิ่นสิมาคิวสุดท้ายบ่พ่อ แสดงว่ายังไปตัดอินทผลัมอยู่เนี่ย แสดงเพิ่นไปเลาะเบิ่งสวนอินทผลัมบ่แม่นน้ำท่วมบ่เพิ่นว่าไปเลาะเบิ่งซะก่อน นะ อ่าก็ขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานหลวงหลวงปู่ลีนะครับนะวัด พระพันดอนเนาะนะครับโรงทานผู้ใหญ่วิชัยบ้านโนนเห็นนะครับโรงทานกาแฟนะอันนี้อันนี้เล่าไปเล่ามาเนาะเพื่อให้นะครับทุกท่านได้เห็นว่าโรงทานแต่ละโรงทานมีอะไรบ้างนะครับจะได้พาบุตรหลานท่านท่านไปนะครับทานโรงทานที่แสนอร่อยนะครับผมกะสิ คันอ่านไปแล้วผมว่างไม่ผมก็สิไปเลาะเบิ่งคือกันละอันใดมันแซ่บผมก็สิกินนะครับ ครับผมโอ้ทำไมห่อเนี่ยผมขี่ย่างไปเลาะสิไปขอเสียงเพิ่นพ่อ นะ จะไปถามความรู้สึกเนาะโรงทานแต่ละท่านที่มากันนะครับ อ่าโอ้มันนี่หลายด้วยครับนี่โรงทานนะนะนับดูแล้วนะครับโรงทานเกือบจะสี่สิบโรงทานนะครับที่มาร่วมกันวันนี้ก็ขอกราบนะครับ ขอบพระคุณนะครับโรงทานทุกโรงทานที่ท่าน มีจิตที่เป็นกุศลนะครับได้มาทำโรงทานที่วัดป่าแสงทองแห่งนี้นะครับ
งูเข้าบ้านเธอมาน้องแอน
เออ
งูเข้าบ้านบ่วันนั้น
งูบ่
อ้าวก็เห็นลูกสาวเธอน้องเฟิร์นบอก
เออเข้าบ้านเหรอ มันบ่ได้เข้าหรอกมันอยู่ อยู่แคบ
เห็นน้องเฟิร์นตาที่ตลาดมา
ๆเออ
แม่บ่ได้ที่ กินบ่ปากบ่เตียง
ค่ะสีเหลืองกาแฟค่ะโกโก้สีน้ำตาลหยิบได้เลยค่ะ
อ่ะ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ก่อนที่พระคุณเจ้านะครับท่านจะได้ลงมานะครับที่ศาลาการประเรียนนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่นะครับสายบุญทุกท่านได้เดินทางมานะครับท่านก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะครับมาที่วัดป่าแสงทองแห่งนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวา ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพ่อปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของทุกๆท่านที่มาทำโรงทานนะครับท่านที่มาทำบุญที่วัดป่าแสงทองแห่งนี้นะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละพรอันใดอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเถิด ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับกับโรงทานทุกๆท่านนะครับกราบขอบพระคุณผู้นำชุมชนบ้าน หนองแสงนะครับนะครับคณะกรรมการวัดป่าแสงทองแห่งนี้นะครับกราบขอบพระคุณ มาณที่นี้ด้วยครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
รอบสอง
กาแฟซองสีเหลืองค่ะโกโก้ซองสีน้ำตาล
ทดสอบอ่ะครับก็ขอขอบคุณท่าน ลุงพลป้าแตนนะครับที่เพิ่นมาซอยงานในมื้อนี้นะครับ ขออนุโมทนาบุญน้ำเพิ่น นะครับ สำหรับโรงทานที่เดินทางมาถึงก็ มีป้ายนะครับตามที่คณะกรรมการเพิ่นได้จัดเตรียมไว้นะครับหรือมาสงสัยหาหมองบ่พอนะครับให้มาถามอยู่กองอำนวยการนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้ไป ติดป้ายติดหยังให้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของพี่น้องบ้าน แสงทองโดยเฉพาะทางวัดป่านะครับก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับในการลงอุโบสถศีลนะครับซึ่งเป็นสายธรรมยุทธ์นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็ที่มีทางคณะสงฆ์นะครับ รวมแล้วสี่อำเภอนะครับคือมีอำเภอหนองแสงอำเภอโนนสะอาด
โอ้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อำเภอกุมภวาปี และอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับมื้อนี้เพิ่น
นี่นะคะ ตอนนี้เรากำลังแจกกาแฟอย่างโอ้โห
ได้เดินทางมา ร่วม ลงอุโบสถศีลวัดป่าบ้านเฮา
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าจำปาดงนะคะแจกกาแฟไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะคะตอนนี้นะคะขายดีมากเลย
นะครับก็ถือว่าทางเฮาได้รับเกียรติจาก ทางคณะสงฆ์เพิ่นนะครับเป็นปีที่สองแล้วล่ะนะครับเป็นปีที่สอง ครับสำหรับทางเจ้าภาพนะครับทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะครับก็ได้จัดเตรียมสถานที่นะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะครับจังน้อยเพราะว่าทางวัดว่าเฮานะครับสถานที่จอดรถอาจจะ อาจจะว่าหลายนะครับอาจจะว่าหลายซึ่งวันนี้ได้รับความ อนุเคราะห์จากทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงนะครับได้นำเจ้าหน้าที่อปพล นะครับจำนวนสิบท่านนะครับมาอำนวยความสะดวกด้านจราจรนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบนะครับในการจอดรถจอดล่าและสีบ่เป็นภาระให้กับผู้ใดนะครับก็ถือว่าขอบคุณท่าน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงนะครับมื้อนี้นะครับโอ้ลงท่านหลายครับมื้อนี้นะครับ กินเมดมือนะครับกินจนเมดนะครับบ่เมดเจ้าเมียนะครับทางก๋วยเตี๋ยวแม่หนาทางนี้เพิ่นหม้อเพิ่นบ่ท่านฮ้อนบันไดนะครับน้ำซุปบ่ท่านเดือดแต่ใจเย็นๆครับมีอยู่สองโรงสามโรงอยู่โรงก๋วยเตี๋ยวทางคุณก็มีทางเขาจี้คุณแม่ ธนชนพรศรีสวัยคุณแม่ต้อยสัญจรนะครับคุณแม่สวัสดิ์ตำบลละคร นะครับคุณ แม่แตงอ่อนนะครับอนุมาตนะครับร่วมด้วยช่วยกันซอยทำบุญร่วมกันนะครับกสาธุอนุโมทนาบุญนะครับ สาธุนำนะครับที่เพิ่นมีจิตศรัทธามาร่วม เป็นโรงทานมื้อนี้เพราะว่าเจ้าทุกเจ้าครับนะครับโรงทานมื้อนี้นะครับ พุทธเสามากกับเบิดก็มีเลยเด้อครับ ผู้หมดแล้วก็มีนะครับก็มีมาเพิ่มเติมคุณนางวรดาแก้วมาศนะครับครอบครอบครัวเป็นเป็น โรงทานน้ำหวานนะครับ แป๊บเดียวผมว่าที่ไปกินของหลานเบิดแล้วว่าสันว่าว่าวันหยังนะครับมีสำเร็จกับท่านซ้ำนั่นนะครับหน่อยหลายเขาว่าได้ว่ากันการท่านเขาจะจะว่าหน่อยว่าหลายนะครับตามมีตามเกิดตามทุนตามกำลังศรัทธาของเขานะครับในการ ท่านนะครับ โอ้ผมก็อยากกินตำเมียงอินทผลัมอยู่ผมยินแต่ลุงพ่นหมอผมก็ไม่เคยกินตะเทียเนี่ย <laughs> นะครับแต่เพิ่นมา บอกได้เลยนะครับบอกสถานที่ผมจัดไว้ให้แล้วนะครับสถานที่ทางกองอำนวยการจัดไว้ให้แล้วมื้อนี้เฮาต้อนรับพี่ตับน้องรับน้องนะครับแขกบ้านแขกเมืองเฮาที่มาร่วมอยู่นะครับโดยเฉพาะ ทางพระคุณเจ้านี่ สองร้อยขึ้นนะครับสองร้อยกว่าลูกนะครับที่มา ลงปันอุโบสถ ในวัดเฮามื้อนี้นะครับเป็นสายวัดป่าธรรมยุทธ์สายธรรมยุทธ์เฮานะครับต้องถือว่าไทยเฮาได้รับเกียรติจากพระผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้เป็นเจ้าภาพในการจัดครั้งนี้นะครับ ทาง คุณพ่อ อรุณโสภาคำนะครับเป็นกระพา ลูกบ้านกรรมการหมู่บ้านนะครับมาซอยประคับประคองงาน ตาสี่หามือผมเนี่ยครับมากางเต็นท์กลางตัดหญ้าตัดสถานที่นะครับถือว่าเฮาทำบุญร่วมกันเพื่อนมาหาเฮาครับเฮาก็ต้องต้อนรับนะครับก็ต้องรับขับสู้ให้ดีนะครับสำหรับรถเครื่องนะครับ รถเครื่อง เดินเข้ามาข้างในก็ได้นะครับท่านจะไปจอดขวางทางนะครับเพื่อการจราจรนะครับ เดี๋ยวมีอปพล รถย่ารถเส้นนี้ห้ามจอดได้เส้นทางเขาวัดนะครับเส้นทางเขาวัด ห้ามจอดนะครับจอดได้ชั่วคราวว่ามันจอดวัดมือนะครับจอดได้ชั่วคราวจอดเอาของลง สำหรับที่เจ้าหน้าที่ที่ทางพยาบาลได้เตรียมไว้นะครับ กรรมการที่ต้อนรับหรือว่าซอยเหลือลงท่านขนของคนยางลงนะครับนำมาร่วมกันนะครับนี่เจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเพิ่นได้จัดเตรียมไว้ซอยกันนะครับลงท่านเพิ่นอาจจะยกบ่ไหวท่าน ท่านประธานอปพล มอไซค์คันแดงๆนี่ นิมนต์ออกเลยนี่บ่ได้ก็ยุ่งออกเลยนะครับ เพราะว่าเกียกะเพราะว่ามันมีมีรถเขาทางเส้นเดียวนะครับทางเส้นเดียว ครับการนี้ก็ขอประทานอภัยนะครับเพราะว่าทางเจ้าที่จราจรต้องจัดความเป็นระเบียบให้กับ รถ สำหรับแขกที่มาร่วมงานนะครับ สถานที่จอดรถก็คือ นะครับ ฟังทางหน้าบ้านกำนันพิทักษ์ลงมานี่จอดได้เลนหนึ่งนะครับแต่ว่าให้จอดชิดๆจักหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็เซ็นไปทางบรรโนดินแดงนะครับที่ทางกรรมการเพิ่นเตรียมไว้นะครับสถานที่จอดรถนะครับตอนนี้รถกับท่านมาปานใดนะครับ บ่ท่านมาปานใดนะครับแต่ว่าเฮาก็ต้องบอกเจ้าหน้าที่ไว้นะครับโดยการประสานงานของ อปพล ของตำบลหนองแสงเฮามื้อนี้นะครับเปิดมารวมมาซอยนะครับถือว่าเฮาเป็นบุญร่วมกันนะครับ สำหรับโรงทานที่มาถึงแล้วนะครับก็ ก็ต้อง สำหรับท่านที่ เขาเอิ้นนี่อย่างเมื่อแล้วไหม นะครับก็บอกเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามีโรงทานอีกชุดใหม่เขามาอีกนะครับอันนี้ก็ที่ขอฝากประชาสัมพันธ์ ไปยัง กลุ่มโรงทานผู้มีจิตศรัทธาที่มารวมโรงทานนะครับถ้าเมื่อแล้วเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดก็ที่เอาให้ ลงท่านชุดใหม่เข้าไปนะครับจะเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนอย่างกันไปเพราะว่าลงท่านประมาณสี่สิบกว่าครับที่